สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะนำทุกท่านนะครับมาเรียนรู้ วิธีการกดยกเลิกนะครับกดยกเลิก การลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราต้องเข้าไปที่ Internet Explorer นะครับอันนี้ผมถ่ายทำจาก แท็บเล็ตให้ดูกันจัดๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับเข้ามาที่นี่ครับ Internet Explorer นะครับ แล้วก็มาพิมพ์ที่นี่นะครับ มาพิมพ์ที่เบราว์เซอร์ตรงนี้นะครับคำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับแบบนี้นะครับ ดับเบิลยู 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 แล้วก็ dot นะครับ อ่า dot แล้วก็ภาษาไทยนะครับเรา ไม่ เราไม่แบบนี้นะครับทิ้งกัน เราไม่ทิ้งกัน แล้วก็ ดอท คอม นะครับ อ่าใส่คำว่า com ไป นี่นะครับเราก็จะได้คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม แบบนี้นะครับแล้วก็มากดตรงนี้คำว่า go หรือไปได้เลยนะครับตรงนี้ในในในคีย์บอร์ดเรานะครับปึ๊บ หลังจากที่เราเข้ามาที่นี่นะครับเห็นไหมครับ อ่าชื่อลิงก์ตรงนี้มันเปลี่ยนไปช่างมันนะครับไม่เกี่ยวนะครับตรงนี้ลิงก์มันจะเปลี่ยนไปยังไงก็ช่างมันนะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับตรงนี้พอมาตรงนี้แล้ว มันก็จะมีหน้า หน้านี้นะครับให้เรากดยกเลิกนะครับเห็นไหมครับแดงๆเราก็จิ้มไปเลยนะครับแดงๆตรงนี้ยกเลิกนะครับ ปึ๊บมา อ่า มันจะมีหน้านี้เข้ามานะครับช่วงนี้น่าจะมีคนเข้าเยอะอยู่ครับช้าเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมถ่ายจากแท็บเล็ตให้ดูเลยนะครับ ปึ๊บมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วช่วงนี้คนอาจจะเข้าเยอะนะครับก็เลย ช้าหน่อยนะครับเว็บช้าหน่อยนะครับรอหน่อยนะครับ อ่านี่นะครับ อ่ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาที่ เข้ามาหน้าเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับ <clears throat> อย่าไปสนใจนะครับเพราะเราได้เข้าเว็บไซต์ของเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม มาแล้วตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับมาตรงนี้แล้วก็มากดอ่าใส่ใส่หมายเลขระบุหมายเลขสิบสามหลักตรงนี้ที่เราจะทำการยกเลิกนะครับ ระบุหมายเลขสิบสามหลักตรงนี้แล้วก็ หมายเลขโทรศัพท์นะครับตรงนี้นะครับอขออภัยครับหน้าจอปิดไปนะครับ อ่านี่นะครับเอาใหม่ ใส่หมายเลขบัตรประชาชนของเราสิบสามหลักนะครับแล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราไปตรงนี้นะครับนี่ช่องนี้ใส่ หมายเลขบัตรช่องนี้ใส่ หมายเลขโทรศัพท์ของเราไปนะครับ อันนี้ก็ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับถ้าเราไม่ทราบเราก็ติ๊กไม่ทราบนะครับไม่ทราบวันเกิดก็ติ๊กไปแล้วก็กดยกเลิกไปนะครับกดยกเลิกไปแล้วไม่ใช่ว่าจะเสร็จนะครับทีนี้มันจะต้องมี เอส เอ็ม เอส นะครับมันจะต้องมี เอส เอ็ม เอส ส่งเข้าไปเพื่อเขาเรียกอะไรครับเป็นรหัส รหัสที่ส่งเข้า โทรศัพท์มือถือเรานะครับ หรือว่า เอส เอ็ม เอส ส่งเข้าโทรศัพท์มือถือเราเพื่อที่จะเอามากรอกลงในเว็บอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกัน คนอื่นนะครับ ที่แอบไปยกเลิกให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีรหัสตัวนี้จะยกเลิกไม่ได้นะครับ มันต้องส่งรหัสเข้าบัตรก่อนนะครับ นั่นแหละครับ นั่นก็คือวิธีการกดยกเลิกนะครับ วิธีการกด ยกเลิก มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ ใส่หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ ใส่วันเดือนปีเกิดแล้วกดยกเลิกนะครับ แล้วมันก็จะส่งรหัสเข้ามือถือเราเราก็เอามากรอก เอามากรอกเสร็จแล้ว ก็ติ๊กถูกต้องนะครับ มันถึงจะทำการยกเลิกให้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ